อหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุโขโหมิขอให้เจ้าปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิขอให้เจ้าปราศจากเวร อภยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้า มีความปราศจากความเบียดเบียนและอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขียตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดขอเจริญสุขเจริญพรมายังคณะบรรดาญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ผู้ใฝ่ในศีลใฝ่ในธรรม เช้านี้ก็เป็นเช้าของวันที่สอง กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช้านี้ก็จะนำธรรมะมาสื่อความหมายในเรื่องของ พระไตรปิฎกนะครับ หรือสุตตันตปิฎกเล่มที่สิบเจ็ดพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบห้าก็รวมกันขุททกนิบาตขุททกนิกาย ที่พูดกันมาก็จบตัณหาวรรคที่ยี่สิบสี่ต่อไปก็จะ ขึ้นคาถาธรรมบทภิกขุ ภิกขุวรรคที่ยี่สิบห้าโยม ในหัวข้อสามสิบห้า ว่าด้วยความสำรวมด้วยจักษุเป็นความดีความสำรวมด้วยหูเป็นความดี ความสำรวมด้วยจมูกเป็นความดีความสำรวมด้วยลิ้นเป็นความดีความสำรวมด้วยกายเป็นความดี ความสำรวมด้วยวาจาเป็นความดีความสำรวมด้วยใจเป็นความดี ความสำรวมในทวารทั้งปวงเป็นความดีภิกษุผู้สำรวมแล้ว ในทวารทั้งปวงย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ผู้ที่สำรวมมือสำรวมเท้าสำรวมวาจาสำรวมตนยินดีในอารมณ์ ภายในมีจิตตั้งมั่น อยู่ผู้เดียวสันโดษบัณฑิตทั้งหลายกล่าวผู้นั้นว่าเป็นภิกษุผู้ใดสำรวมปากมีปกติกล่าวด้วยปัญญามีจิตไม่ฟุ้งซ่านย่อมแสดงอรรถะและธรรม ภาษิตของภิกษุผู้นั้นไพเราะ ภาษิตของภิกษุผู้นั้นไพเราะ ภิกษุผู้มีธรรมเป็นที่มายินดียินดีแล้วในธรรมค้นคว้าธรรมระลึกถึงธรรมย่อมไม่เสื่อมจากธรรม ภิกษุไม่พึงดูหมิ่นลาภของตนไม่พึงเที่ยวปรารถนาลาภของผู้อื่น เพราะภิกษุปรารถนาลาภของผู้อื่นอยู่ย่อมไม่บรรลุสมาธิถ้าว่าภิกษุแม้ลาภน้อยก็ย่อมไม่ดูหมิ่นลาภของตนไซร้ เทวดาทั้งหลายย่อมสรรเสริญภิกษุนั้นผู้มีอาชีพบริสุทธิ์ไม่เกียจคร้านผู้ใดไม่มีความยึดถือในนามรูปว่าของเราโดยประการทั้งปวง และย่อมไม่เศร้าโศกเพราะนามรูปไม่มีอยู่ ผู้นั้นเลเรากล่าวว่าเป็นภิกษุภิกษุใดมีปกติด้วยเมตตาเลื่อมใสแล้ว ในพระพุทธศาสนาภิกษุพึงบรรลุสันตบทอันเป็นที่ระงับสังขาร เป็นสุขดูกระภิกษุเธอจงวิทเรือนี้เรือที่วิทแล้วจากถึงเร็วเธอตัดราคะและโทสะแล้วจากถึงนิพพานในภายหลัง ภิกษุพึงตัดโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าพึงละอุทธัมภาคิยสังโยชน์ห้าพึงเจริญอินทรีย์ห้าให้ยิ่งภิกษุล่วงธรรมเป็นเครื่องข้องห้าอย่างได้แล้ว เรากล่าวว่าเป็นผู้ข้ามโอคะได้ ดูกระภิกษุเธอจงเพ่งและอย่าประมาทจิตของเธอหมุนไปในกามคุณเธออย่าเป็นผู้ประมาทกลืนก้อนโลหะอย่าถูกไฟเผาคร่ำครวญ คร่ำครวญว่านี่ทุกข์ฌานไม่มีแก่ผู้ไม่มีปัญญาปัญญาไม่มีแก่ผู้ไม่มีฌาน ฌานและปัญญามีอยู่ผู้ใดผู้นั้นแลอยู่ในที่ใกล้นิพพานความยินดีอันมิใช่ของมนุษย์ย่อม มีแก่ภิกษุผู้เข้าไปสู่เรือนว่าง ผู้มีจิตสงบผู้เห็นแจ้งซึ่งธรรมโดยชอบในการใดๆภิกษุย่อมพิจารณาเห็นความเกิดขึ้น และความเสื่อมไปแห่งขันธ์ทั้งหลายในการนั้นๆภิกษุย่อมได้ปีติและปราโมทย์ปีติและปราโมทย์นั้น เป็นอมตะของบัณฑิตทั้งหลายผู้รู้แจ้งอยู่บรรดาเหล่าธรรมนั้นธรรมนี้คือความคุ้มครองอินทรีย์ความสันโดษและความสำรวมในปาติโมกข์ เป็นเบื้องต้นของภิกษุผู้มีปัญญาในธรรมวินัยนี้ท่านจงคบกัลยาณมิตรมีอาชีพหมดจดไม่เกียจคร้าน ภิกษุพึงเป็นผู้ประพฤติปฏิสันถานพึงเป็นผู้ฉลาดในอาจาระผู้เป็นผู้มากด้วยความปราโมทย์เพราะความ ประพฤติในในปฏิสันถานและความเป็นผู้ฉลาดในอาจาระนั้น จะทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ดูกระภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเปลื้องราคะและโทสะเสียเหมือนมะลิปล่อยดอกที่เหี่ยวแห้งแล้วฉะนั้น ภิกษุผู้มีกายสงบมีวาจาสงบมีใจสงบมีใจตั้งมั่นมีอามิตรในโลกอันคายแล้วเรากล่าวว่าเป็นผู้สงบระงับ จงเตือนตนด้วยตนเองจง สงวนตนด้วยตนเองดูกระภิกษุเธอนั้นผู้มีตนอันคุ้มครองแล้วมีสติจักอยู่เป็นสุข ตนแลเป็นที่พึ่งของตนตนแลเป็นคติของตนเพราะเหตุนั้นท่านจงสำรวมตนเหมือนพ่อค้าระวังม้าดีไว้ฉะนั้น ภิกษุผู้มากด้วยความปราโมทย์ เลื่อมใสแล้วในพุทธศาสนาพึงบรรลุสันตบทอันเป็นที่ข้า อันที่เข้าไปสงบแห่งสังขารเป็นสุข ภิกษุใดเลยังเป็นหนุ่มย่อมเพียรพยายามในพุทธศาสนาภิกษุนั้นย่อมยังโลกนี้ ให้สว่างไสวเหมือนพระจันทร์พ้นแล้วจากเมฆฉะนั้น จบภิกขุวรรคที่ยี่สิบห้าโยมแล้วก็คาถาธรรมบท พราหมณวรรคที่ยี่สิบหกข้อสามสิบหก ว่าด้วยดูพราหมณ์ดูกระพราหมณ์ท่านจงพยายามตัดกระแสตัณหาเสีย บรรเทากามทั้งหลายเสียดูกระพราหมณ์ท่านรู้ความสิ้นไปแห่งสังขารทั้งหลายแล้วจะเป็นผู้รู้นิพพานอันปัจจัยอะไรอะไรปรุงแต่งไม่ได้ เมื่อใดพราหมณ์เป็นผู้ถึงฝั่งในธรรมทั้งสองประการเมื่อนั้นกิเลสเป็นเครื่องประกอบทั้งปวงของพราหมณ์นั้นผู้รู้แจ้งย่อมถึงความสาบสูญไป ฝั่งก็ดีธรรมชาติไม่ใช่ฝั่งก็ดีและ ฝั่งและธรรมชาติไม่ใช่ฝั่งย่อมมีแก่ผู้ใดเรากล่าวผู้นั้นซึ่งมีความกระวนกระวายไปปราดแล้ว ผู้ไม่ประกอบแล้วว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวบุคคลผู้เพ่งฌานปราศจากธุลีนั่งอยู่ผู้เดียวทำกิจเสร็จแล้วไม่มีอาสวะบรรลุประโยชน์อันสูงสุดนั้นว่าเป็นพราหมณ์ พระอาทิตย์ย่อมส่องแสงสว่างในกลางวันพระจันทร์ย่อมส่องแสงสว่างในกลางคืน กษัตริย์ทรงผูก สอดเครื่องครบย่อมมีสง่าพราหมณ์ผู้เพ่งฌานย่อมรุ่งเรืองส่วนพระพุทธเจ้าย่อมรุ่งเรือง ด้วยพระเดชตลอดวันและคืนทั้งสิ้น บุคคลผู้มีบาปอันลอยแล้วแลเรากล่าวว่าเป็นพราหมณ์เรากล่าวบุคคลว่าเป็นสมณะเพราะประพฤติสงบบุคคลผู้ขับไล่มลทินของตน เรากล่าวว่าเป็นบรรพชิตเพราะการขับไล่นั้นพราหมณ์ไม่พึงประหารพราหมณ์พราหมณ์ไม่พึงปล่อยเวรแก่พราหมณ์นั้น เราติเตียนบุคคลผู้ประหารพราหมณ์เราติเตียนบุคคลผู้ปล่อยเวรแก่พราหมณ์ ว่าบุคคลผู้ประหารนั้นการเกียรติ การเกียรติเกียรติกันใจ จากสิ่งเป็น ที่รักทั้งหลายของพราหมณ์เป็นคุณประเสริฐหาน้อยไม่ใจประกอบด้วยความเบียดเบียนย่อมกลับจากวัตถุใดๆทุกย่อมสงบได้หมด จากวัตถุนั้นๆเรากล่าวว่า เรากับบุคคลผู้ไม่มี กรรมชั่วทางกายวาจา ใจผู้สำรวม แล้วจากฐานะทั้งสามว่าเป็นพราหมณ์ บุคคลพึงรู้แจ้งธรรมอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงแล้วจากบุคคลใดพึงนอบน้อมบุคคลนั้นโดยเคารพเหมือนพราหมณ์นอบน้อมการบูชาไฟฉะนั้น บุคคลชื่อว่าเป็นพราหมณ์เพราะการ เกล้าชะตาพระโคตรเกล้าชะตาพระโคตรเพราะชาติหามิได้สัจจะและธรรมะมีอยู่ในผู้ใดผู้นั้นเป็นผู้สะอาดอยู่ ผู้นั้นเป็นพราหมณ์ด้วยดูกระท่านผู้มีปัญญาสามจะมีประโยชน์อะไรด้วยการเกล้าชะตาแก่ท่าน จะมีประโยชน์อะไรด้วยผ้าชะตากะผ้าสาตกะที่ทำด้วยหนังชะมดแก่ท่าน ภายในของท่านรกชัด ท่านย่อมขัดสีเตอวัยวะภายนอกเรากล่าวบุคคลผู้ทรงผ้าบังสุกุลซูบผอมสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็นผู้เดียวเพ่งคือฌาน อยู่ในป่านั้น ว่าเป็นพราหมณ์ก็เราไม่กล่าวผู้ที่เกิดแต่กำเนิดผู้มีมารดาเป็นแดนเกิดว่าเป็นพราหมณ์ผู้นั้นเป็นชื่อว่าโกวาที คือผู้กล่าวว่าท่านผู้เจริญ ผู้นั้นแลเป็นผู้มีกิเลสเครื่องกังวลเรากล่าวบุคคลไม่มีกิเลสเครื่องกังวลผู้ไม่ถือมั่นนั้นว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวผู้ที่ตัดสังโยชน์ทั้งหมดได้ไม่ตะดุ้งผู้ล่วงกิเลสเป็นเครื่องข้อง ไม่ประกอบแล้วว่าเป็นพราหมณ์เรากล่าวบุคคลผู้ตัดความ โกรธดุจชนะ ตัดตัณหาดุจ หนังหัวเกวียนและตัดทิฏฐิดุจเงื่อนพร้อมทั้งอนุสัยดุจสายเสียได้ ผู้มีอวิชชาดุจ ลิ่มตลักอันถอนแล้วตรัส รู้แล้วว่าเป็นพราหมณ์เรากล่าวผู้ไม่ประทุษร้ายอดกลั้นได้ซึ่งการด่าการทุบตีและการจองจำผู้มีกำลังคือขันติผู้มีหมู่พลเมืองคือขันติว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวบุคคลไม่โกรธมีวัดมีศีลไม่มีกิเลสเครื่องผูขึ้นฝึกตนแล้วมีร่างกายตั้งอยู่ในที่สุดนั้นว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวผู้ที่ไม่ติดในกามทั้งหลาย ดุจน้ำไม่ติดอยู่ในใบบัวดังเมล็ดพันธุ์ผักกาดไม่ติดอยู่บนปลายเหล็กแหลมนั้นว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวผู้ที่รู้แจ้งความสิ้นทุกข์ของตนในธรรมวินัยนี้ มีภาระอันปลงแล้วพวกพรากแล้วว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวบุคคลผู้มีปัญญาลึกซึ้งเป็นนักปราชญ์ผู้ฉลาดในมรรคและไม่อาจและไม่ใช่มรรค ผู้บรรลุประโยชน์อันสูงสุดนั้นว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับคนสองพวกคือคฤหัสถ์และบรรพชิต ผู้ไม่มีความอะไรเที่ยวไปผู้มีความปรารถนาน้อยนั้นว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวผู้ที่วางอาชาใน อาชญาไม่ใช่อาชญาโยมอาชญาในสัตว์ทั้งหลายผู้ที่ตัดดุ้งและมั่นคงไม่ฆ่าเองไม่ใช่ผู้อื่นให้ฆ่าว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวบุคคลผู้ไม่ติดผู้ ผู้ไม่ติดในผู้ติดผู้ผิด เรากล่าวบุคคลผู้ไม่ผิดในผู้ผิดผู้ดับเสียในผู้ที่มี อาชญาในตนผู้ไม่ยึดถือในขันธ์ที่ยังมีความยึดถือมั่นนั้นว่า เป็นพราหมณ์ เรากล่าวผู้ที่ทำราคะโทสะมานะและมัคคะให้ตกไปดุจเมล็ดพันธุ์ผักกาดที่เขาให้ตกไปจากปลายเหล็กแหลมนั้น ว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวบุคคลผู้เปล่งวาจาไม่หยาบคายอันเป็นเหตุให้ผู้อื่นรู้แจ่มแจ้งกันได้เป็นคำจริง ผู้ไม่ทำใครใครให้ขัดใจกันนั้นว่าเป็นพราหมณ์เรากล่าวผู้ที่ไม่ถือเอาสิ่งที่เข้าของไม่ได้ให้ในโลกนี้ ยาวก็ตามสั้นก็ตามน้อยก็ตามมากก็ตามงามก็ตามไม่งามก็ตามว่าเป็นพราหมณ์ <coughs> เรากล่าวผู้ไม่มีความหวังในโลกนี้และในโลกหน้าไม่มีตัณหาไม่ประกอบด้วยกิเลสว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวผู้ที่ไม่มีความอาลัยไม่เคลือบแคลงสงสัยเพราะรู้ทั่ว อย่างลงสู่อมตะบรรลุโดยลำดับว่าเป็นพราหมณ์เรากล่าวผู้ละทิ้งบุญและบาปทั้งสองล่วงกิเลสเครื่องขัดข้อง ในโลกนี้ไม่มีความโศกปราศจากธุลีบริสุทธิ์ว่าเป็นพราหมณ์เรากล่าวผู้ที่มีความเพลิดเพลินในภพสิ้นแล้ว ผู้บริสุทธิ์มีจิตผ่องใสไม่ขุ่นมัวเหมือนพระจันทร์ปราศจากมลทินนั้นว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวผู้ล่วงทางลื่นทางที่ไปได้ยากสงสารและโมหะนี้เสียได้ เป็นผู้ข้ามแล้วถึงฝั่งเพ่งคือฌาน ไม่หวั่นไหวไม่มีความเคลือบแคลงสงสัยดับแล้วเพราะไม่ถือมั่นว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวผู้ละกามทั้งหลายในโลกนี้เป็นผู้ไม่มีเรือนงดเว้นเสียได้มีกามและภพหมดสิ้นแล้วว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวผู้ละตัณหาในโลกนี้ได้แล้วหมด ภพหมดสิ้นแล้วว่าเป็นพราหมณ์เรากล่าวผู้ละโยคะของมนุษย์ล่วงโยคะอันเป็นทิพย์ พรากแล้วจากโยคะทั้งปวงว่าเป็นพราหมณ์เรากล่าวผู้ละความยินดีและความไม่ยินดีได้ เป็นผู้เย็นไม่มีกิเลสเป็นเหตุเข้าไปทรงไว้ครอบงำเสียซึ่งโลกทั้งปวง ผู้แกล้วกล้าว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวผู้รู้จุติและอุบัติของสัตว์ทั้งหลายโดยประการทั้งปวงผู้ไม่คล้องอยู่ไปดี ตรัสรู้แล้วว่าเป็นพราหมณ์เรากล่าวผู้ที่เทวดา คนธรรพ์และมนุษย์รู้คติของเขาไม่ได้อามีอาสวะสิ้นแล้วเป็นพระอรหันต์ เป็นพระอรหันต์ว่าเป็นพราหมณ์เรากล่าวผู้ที่ไม่มีกิเลส เครื่องกังวลในขันธ์ที่เป็นอดีตในขันธ์ที่เป็นอนาคตและในขันธ์ที่เป็นปัจจุบันไม่มีความกังวลไม่มีความยึดถือว่าเป็นพราหมณ์ เรากล่าวผู้องอาจประเสริฐแกล้วกล้าแสวงหาคุณอ่านใหญ่ชนะเสร็จแล้วไม่หวั่นไหวล้างกิเลสตรัสรู้แล้วว่าเป็นพราหมณ์เรากล่าวผู้ที่รู้ปุพเพนิวาสเห็นสวรรค์และอบายและได้ถึงความสิ้นไปแห่งชาติ อยู่จบพรหมจรรย์เพราะรู้ยิ่งเป็นมุนี อยู่จบพรหมจรรย์ทั้งปวงแล้วเป็นพราหมณ์ ว่าเป็นพราหมณ์อันนี้ก็คือจบพราหมณวรรคที่ยี่สิบหกคุณโยม รวม รวมวรรคที่มีในคาถาธรรมบทก็คือ ยมกวรรคเนี่ยข้อสามสิบเจ็ดยมกวรรคอปมาทวรรคกิตตวรรค บุพพทวรรคพลวรรค ปันติวรรคอรหันตวรรค แล้วก็สหัสสหัสวรรค ปาปวรรค ทันดวรรคชราวรรคอัตตวรรคโลกวรรคพุทธวรรค สุขวรรค ปิยวรรคโกทวรรคมลวรรค ธรรมัตถวรรค มัคควรรครวมเป็นยี่สิบวรรคโยมปจินวรรคนิรยวรรคนาควรรคเห็นไหมนาควรรค แล้วก็มีตัณหาควรรคภิกขุควรรคที่พูดมาแล้วนะที่เล่ามาแล้วพราหมณวรรครวมทั้งหมดนี้เป็นยี่สิบหกวรรคอันพระพุทธเจ้าเป็น เผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์ทรงแสดงแล้ว ในยมกวรรคมียี่สิบคาถาในอัปปมาทวรรคมีสิบสองคาถาในจิตตวรรคมีสิบเอ็ดคาถา ในปุพพทวรรคมีสิบหกคาถา ในพลวรรคมีสิบเจ็ดพระคาถาในปันติตวรรคมีสิบสี่คาถา ในอรหันตวรรคมีสิบคาถา ในหัตถวรรคมีสิบหกคาถาในปาปตวรรคมีสิบสามคาถา ในทันตวรรคมีสิบเจ็ดคาถาในชราวรรคมีสิบเอ็ดคาถาในอัตตวรรคมีสิบสองคาถาในโลกวรรคมีสิบสองคาถา ในพุทธวรรคมีสิบหกคาถา ในสุขวรรคมีปิยวรรค แล้วก็มีวรรคละสิบสองคาถาในโกธวรรคมีสิบสี่คาถา ในมรวรรคมียี่สิบเอ็ดคาถาในธรรมัตถวรรคมีสิบเจ็ดคาถา ในมัคในมัคควรรคมีสิบหกคาถาในปกิณณวรรคก็มีสิบหกคาถา ในนิรยวรรค และนาควรรคก็มีมีมีวรรคละสิบสี่คาถา ในตัณหาวรรคมียี่สิบสองคาถาในภิกขุวรรคมียี่สิบสามคาถาในพราหมณวรรคอันเป็นวรรคที่สุด มีสี่สิบคาถาคาถา สี่ร้อยสามสิบสองคาถาอันพระพุทธเจ้าเป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์ทรงแสดงไว้ในนิบาตในธรรมบท จบธรรมบท ในวรรคนี้ ต่อไปก็ขึ้นโพธิวรรคที่หนึ่งโพธิวรรคที่หนึ่งก็คือหนึ่ง โพธิสูตรที่หนึ่ง ว่าด้วยข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคตรัสรู้ใหม่ๆประทับอยู่ที่โคนไม้โพใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ที่ตำบลอุรุเวลาก็สมัยนั้นแหละพระผู้มีพระภาคประทับนั่งเสวยวิมุตติสุขด้วยบัลลังก์อันเดียวตลอดเจ็ดวันครั้งนั้นแลพอสัปดาห์นั้นล่วงไป พระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากสมาธินั้นได้ทรงมนสิการปฏิจจสมุปบาทอันเป็น อนุโลมด้วย อนุโลมด้วยดีตลอดปฐมยามแห่งราตรีดังนี้ว่า เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มีเพราะสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิดคือเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยมีสังขารเพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะโสกปริเทวทุกโทมนัสและอุปายาสะความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีได้ด้วยประการอย่างนี้ลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนี้แล้วได้ทรงเปล่งอุทาน นี้ในเวลานี้ว่า ในการใดแลธรรมทั้งหลายปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีเพียรเพ่งอยู่ ในการนั้นความสงสัยทั้งปวงของพราหมณ์นั้นย่อมสิ้นไป เพราะมารู้แจ้งธรรมพร้อมด้วยเหตุ จบสูตรที่หนึ่งครับโยม ต่อไปก็เป็นสูตรที่สองคือโพธิสูตรที่สอง ว่าด้วยข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ว่า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคตรัสรู้ใหม่ๆประทับอยู่ที่โคนไม้โพใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ตำบลอุรุเวลาสมัยก็สมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคประทับนั่ง อยู่เสวยวิมุตติสุขด้วยบัลลังก์อันเดียวตลอดเจ็ดวันพอล่วงสัปดาห์นั้นไปพระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากสมาธินั่นแล้ว ทรงมนสิการปฏิจจสมุปบาทอันเป็นปฏิโลมด้วยดีตลอดมัชฌิยาม ตลอดมัชฌิมยามแห่งราตรีดังนี้ว่าเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มีเพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับ คือพระอวิชชาดับสังขารจึงดับเพราะสังขารดับวิญญาณจึงดับเพราะวิญญาณดับนามรูปจึงดับ เพราะนามรูปดับสลายตนะจึงดับ เพราะสลายตนะดับผัสสะจึงดับ เพราะผัสสะดับเวทนาจึงดับเพราะเวทนาดับตัณหาจึงดับ เพราะตัณหา ดับอุปทานจึงดับอุปทานดับ ภพจึงดับ เพราะภพดับ ชาติจึงดับเพราะชาติดับชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสสะ และอุปายาสะจึงดับความดับแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อม มีด้วยประการอย่างนี้ ลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคก็ทรงทราบเนื้อความนี้แล้วจึงทรงเปล่งอุทานในเวลานั้นว่า ในการใดเลธรรมทั้งหลายมาปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีเพียรเพ่งอยู่ในการนั้นความสงสัยทั้งปวงของพราหมณ์ นั้นย่อมสิ้นไปเพราะได้รู้แจ้งความสิ้นไปแห่งปัจจัยทั้งหลาย ก็จบสูตรที่สองต่อไป โพธิสูตรที่สาม ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคตรัสรู้ใหม่ๆประทับอยู่ที่โคนไม้ โพฝั่งใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชราที่ตำบลอุรุเวลาก็สมัยนั้นแหละพระผู้มีพระภาคประทับนั่งเสวยมุติสุขด้วยบัลลังก์อันเดียวตลอดเจ็ดวัน ครั้งนั้นแลพอล่วงสัปดาห์นั้นไปพระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากสมาธินั้นแล้วทรงมนสิการปฏิจจสมุปบาททั้งอนุโลมและปฏิโลมด้วยดี ตลอดปัจฉิมยามแห่งราตรีดังนี้ว่า เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มีเพราะสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิด เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มีเพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้จึงดับ คือเพราะอวิชชาเป็นปัจจัยมีสังขารเพราะสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชรามรณะโสกปริเทวะทุกโทมนัส และอุปายาสะ ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อม มีได้ด้วยประการอย่างนี้เพราะอวิชชานั้นแลดับโดยสำรอกไม่เหลือสังขารจึงดับสังขารดับวิญญาณจึงดับ เพราะวิญญาณดับนามรูปจึงดับ เพราะนามรูปดับสลายตนะจึงดับเพราะสลายตนะดับผัสสะจึงดับ ผัสสะดับเวทนาจึงดับเพราะเวทนาดับตัณหาก็จึงดับเพราะตัณหาดับอุปาทานจึงดับ เพราะอุปาทานดับภพจึงดับ เพราะภพดับชาติจึงดับเพราะชาติดับชรามรณะโสกปริเทวทุกข์โทมนัส และปัจจตาจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งสี่นี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ ลำดับนั้นแหละพระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความไปแล้วได้ทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า ในการใดแลพราหมณ์ทั้งหลายมาปรากฏแก่พราหมณ์ผู้มีเพียรเพ่งอยู่ในการนั้น พราหมณ์นั้นย่อมกำจัด มารและเสนามารเสียได้ดุจพระอาทิตย์กำจัด มืดส่องแสงสว่างอยู่ในอากาศฉะนั้น อันนี้ก็คือจบสูตรที่สามโยมนะ ต่อไปขึ้นสูตรที่สี่ อัชปาละนิโคตสูตรนิโคทรสูตร ก่อนที่จะไปบิณฑบาตนะก็เช้านี้ก็นำธรรมะมา พูดให้ฟังเรื่องปฏิจจจตมุปบาท ให้โยมฟังก่อนหลังจากที่ เจริญภาวนาเสร็จก็มาพูดเรื่องนี้ให้ฟัง ไปอีกกันนิดหนึ่งเอาสักครึ่งชั่วโมงก็แล้วกันสามสิบนาทีเนาะ ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้วอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาค ตรัสรู้ใหม่ๆนะโยมก็ประทับอยู่ที่กองไม้ อชปาละนิโครธ ใกล้ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ที่ตำบลอุรุเวลา ก็สมัยนั้นแลพระผู้มีพระภาคประทับนั่งเสวยมุตติสุข ด้วยบัลลังก์อันเดียวตลอดเจ็ดวัน ครั้งนั้นแลพอล่วงสัปดาห์นั้นไปพระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากสมาธิ นั้น ครั้งนั้นแลพราหมณ์คนหนึ่งผู้มัก ตวาดผู้อื่นว่าเหอะเหอะ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคที่ที่ประทับ ได้ปราศัยกับผู้มีพระภาค ครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันไปแล้วได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นก็ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญบุคคลชื่อว่าเป็นพราหมณ์เพราะเหตุเพียงไรหนอเล และ ธรรมที่บุคคล ให้เป็นพราหมณ์เป็นไฉน ลำดับนั้นแลพระผู้มีพระภาคก็ทรงทราบเนื้อความ นี้แล้วได้ทรงเปล่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่า พราหมณ์ใดมีบาป อันลอยเสียแล้วไม่ ไม่มักตวาดผู้อื่นว่า หึหึ ไม่มีกิเลส ดุจน้ำฝาดมีตนนั้นสำรวจแล้วถึงที่สุดแห่งเวท อยู่จบพรหมจรรย์แล้วไม่มีกิเลสเครื่องฟูขึ้นในโลกไหนๆพราหมณ์นั้นควรกล่าววาทะว่าเป็นพราหมณ์ โดยชอบธรรม คือบุคคลที่ไม่ตวาดคนอื่นก็คือ เป็นพราหมณ์แล้วก็มีธรรมด้วย นี่ก็ผ่านไปนะสำหรับเรื่องของ สูตรที่สามที่สี่อันนี้เราไปกันยาวเลยนะ ไปกันยาวในเรื่องของ สูตร ที่ฟังมาแล้วนะที่เป็นสูตรเป็นสูตรฟังมากันหมดแล้วก็จะไป นู่นเลย ไปไกลสำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด ไลค์กดแชร์นะครับ ขอขอบคุณล่วงหน้าขอขอบคุณที่ติดตามนะครับที่รับชมรับฟังขอเจริญพรขอบคุณ